เตรียมตัวให้ดีนะครับ หวยรูปแบบใหม่กำลังจะมา หวยเกษียณหรือสลากกอช ซื้อแล้วไม่ถูกรางวัล เงินไม่หายแถมได้คืนตอนแก่ ข่าวใหญ่สำหรับสายเสี่ยงโชคเลยนะครับ กอชเขาเตรียมปล่อยหวยเกษียณหรือสลากกอช หวยรูปแบบเดียวในโลกที่เจ้ามือไม่มีวันกินคุณ ปกติเราซื้อหวยไม่ถูกก็กินกระดาษเปล่าใช่ไหมครับ แต่จากข้อมูลล่าสุดหวยเกษียณหรือสลากกอชใบละ 50 บาท ถ้าคุณไม่ถูกรางวัล เงิน 50 บาทนั้นก็ยังวิ่งเข้าบัญชีเงินออมของคุณทันที มาดูเงื่อนไขชัดๆกันนะครับ 1 รางวัลที่ 1 สูงถึง 1 ล้านบาท มี 5 รางวัล 2 ออกรางวัลทุกวันศุกร์ใช่ครับ ลุ้นกันทุกสัปดาห์ไม่ต้องรอวันที่ 1 กับ 16 3 ซื้อได้สูงสุดเดือนละ 3,000 บาท และทีเด็ดคือเงินต้นทั้งหมดที่เราซื้อจะถูกเก็บสะสมไปลงทุน และคืนให้เราตอนอายุ 60 ปี แปลง่ายๆ มันก็คือการบังคับออมที่ใส่ความตื่นเต้นของการลุ้นหวยเข้าไปนั่นเอง ใครที่เก็บเงินไม่อยู่แต่อยากลุ้นรวย โครงการนี้ตอบโจทย์มากครับ ใครที่รอโครงการนี้อยู่พิมพ์คำว่ารอมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดขายวันไหน ผมจะรีบมาอัปเดตเป็นคนแรกเลย